เอาบอกลูกสาวถึงแล้วเขาใหญ่
มา ต้องมา
สนุกปะบอกสิ
หาแม่ให้เห็นหน้าแม่
เห็นแม่แล้ว
เออถึงแล้วนะเว้ย
อากาศดี
อากาศดีเลย
ห้องนอน เดี๋ยวออกไปเที่ยวข้างนอกกัน เพิ่งถึงที่พัก
เห็นหน้าไหม
ฮะ
เห็นหน้าใครต้องมา
ฮะ
ต้องมา
ลูกหลายคนส่งให้ดู
อ๋อ
ไม่ยิ้มเหรอ
มาจะลงทาง